แปลว่าเขาเกรงใจเพราะเขาคิดว่า ทางฮุนเซนยังน่าจะถือไพ่บางหรือหลายใบที่เหนือกว่า คุณทักษิณในสถานการณ์ขนาดนี้แล้วนะ
คุณ 20 ปีที่คบหากันมา
<coughs> ครับ
แล้วคุณก็รู้จักนิสัยคุณทักษิณอยู่แล้วว่าพูดไม่มียั้ง ใช่ไหม
ครับ
มันจะต้องมีอะไรที่เหลือที่ขาด ที่ทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้พูดกันในขณะเดียวกันคุณทักษิณก็กำเรื่องอะไรของคุณเซนไว้เยอะ ที่คุณเซนขออะไรกับประเทศไทยมา
ครับผมอาจารย์ มองรู้สึกอย่างนั้นไหมครับว่าณวันนี้เรายัง ยั้งเหรอ
ผมว่า เข้มข้นขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดคนไทยคนอื่นไปเป็นรัฐบาลเนี่ยเข้มได้กว่านี้ อย่าลืมว่าคุณทักษิณกับฮุนเซนเนี่ยคุณทักษิณเป็นฝ่ายขอความช่วยเหลือเข้ามา20 ปีใช่ไหมครับแล้วฮุนเซนก็ช่วย ครอบครัวชินวัตรนะครับคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์คุณแพทองธารเนี่ยมา20 ปีเพราะฉะนั้นผมว่าอันนั้นนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันเป็นความกริ่งเกรงเนี่ยความกริ่งเกรงมันมีแน่กับใครที่เราขอความช่วยเหลือมา20 ปีแต่ว่าเมื่อคุณแพทองธารกับฮุนเซนถูกหักหลังกันนะครับมันทำให้คุณทักษิณเข้มข้นขึ้นแต่ว่ามันไม่เข้มข้น
ครับ ครับ
เท่าที่คนไทยคาดหวังเอาอย่างนี้แล้วกันมันมีบุญคุณที่มันค้ำคอกันมา20
ครับ
ปี
ครับ
ตรงนี้แหละผมว่าสิ่งที่ท่านธันเดชพูดคือมันกลายเป็นตัวทวง